โอ้ย
อย่ามาฮีแฮน
นอนหากระตื่น
ไปนอนนะสาย
สบายดีไปลูกนอน
ส่งเงินขอความเสียง มากินหน่อยมาเตเว่นนี่เด้อมื้อนี้ ถ้าคอยไปเลี้ยงอาหารแหน่เพิ่นว่า เมื่อวานนี่ก็ส่งหาส่งหลายรอบ 3-4 รอบ
มันจะไปแต่เมื่อวานนี่
อยากไปยังเพิ่งคืนนะอยากหัวอยากคุย
ไปหาอาหารแต่กินอย่างอยากกินมกฮวกว่าซั่น
บ่อยากกินกุ้งล็อบสเตอร์สำหัวเจ้า
กุ้งล็อบสเตอร์หลายๆคนบ่เคยเห็น
โอ้ยกุ้งล็อบสเตอร์มันก็ตัวใหญ่เนาะ
เอา อันนั้นกุ้งมังกร
บ่แม่น
เจ้าสิว่ามันบ่ฮู้บ่แนวกินนะมันอยากหยังนะมันเข้าไปเบิ่งใน YouTube มันเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วมันก็เห็นคลิปเห็นหยัง มันก็อยากนั่นอยากนี่แล้วมันก็ฮู้จักฮอดชื่อ พวกช็อกโกแลตขนมอีหยังนี่มันฮู้เบิดแหละ
มื้อนี้ไผสิเลี้ยง
เจ้า
อายา ไผสิพาไป
เจ้าอีสังเงินก็บ่มี
อายา
อีหนูเอามีดมาเด้อหนูมีด
มีฮะเรามีดนี่อะ อะ เงินนี่อะ มีแต่ใบกล้วยนี่อะ เงิน
อย่ามาคือสาคร เบิ่งแน่
อยากงอนลุงกินหน่อยเด้
จุบกุ้งสองโต น้องมีน
กุ้งก็ซื้อมาแล้ว ปลาหมึกก็ซื้อมาแล้ว สิกินหยังอีก
อยากกุ้งล็อบสเตอร์ เอา
แทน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 
เย้
เย้ ของฝากมาแล้วจ้า อีหนูมาพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาจับกล้องในหนูเร็วๆค่ะ
บ่แม่นมันหมักแตง
ขึ้นนั่งเทิงเตียงนะหนู ขึ้น กราบสวย
ยังติ่งอยู่เด้
ๆ สวย
สบายดี
สบายดีป่าลุง
ๆ โอเค
ในกล่องนี่มี
นี่เด้อไก่สำนีเด้อ
มันหนักมันมี ข้อยว่ามันต้องมีอีหยังแน่เลย
นะ ข้อยว่า
พี่น้อง นี่ก็จะเป็นของฝากจากทางไกลพี่น้องเอ๋ย ครั้งแรกของเฮา
มา
เย้ จาก ตบมือนะ
มาจากเกาหลีนั่นเอง
ตบมือค่ะ
ให้ โอ้ สมพรนี่นะ
โอ้ย ให้ภาษาญี่ปุ่น
เอา
ซารังเฮโย ซารังเฮโย
ของจากเกาหลี
ครั้งแรก พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มา 4 ปี
ครั้งแรกในชีวิต
ขอบคุณมากครับพี่
กูสิมาฮอด
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพิ่นฝากมา ฝากมาแต่มื้อใดวะ เผื่อมาฮอดไทย
เอาละไปเอาที่อยู่บ้านแบบใดได้มาเกาหลี
เอา มันจะยากเหรอ มันไม่ยากเลยทุกคน ถ้าอยากจะฝากมาให้หนูอีกนะ เอา
อ๋อ สมพอ
อันนั้นมันคำหนูพูดไม่ใช่เหรอคะ
พี่ๆ ป้าลุงทุกคนที่อยากฝากมาจากเกาหลีนะให้ผมอีกนะบ่ยาก
นี่
ฝากมาเลย ผมมีที่อยู่ให้ ถึงมือแน่นอน นี่ไปเอามาเนี่ยค่ารับ
ได้รับแล้วนะคะ
ของนะ
8,000 บาท เอาเงิน
80,000 กีบพี่น้องเอ้ย รัวๆ
80,000 กีบ
หนูมินี่ไม่รู้สึกดีใจแล้วบ้างเลยเหรอ
อุ้ยนางบอกเคยเห็นเนาะแต่ว่า
เกาหลีเนี่ยมัน อหย่าง
มาจากเกาหลี
มาจากเกาหลีต้องอหย่างวะ
อันนั้นก็มาจากเกาหลีคือกันได้เอาอันนั้นก็ได้
นางกับบ่คุ้นเคยเนาะ นี่ไง
มันเตะแมงก็เอานั่นนะ
เราจะมาแกะดูนะคะ
มันแมงมันเน่าแล้ว
ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มันก็มีที่อยู่เนาะพี่น้อง ฝากมาลง นี่นะ มันมีบริษัทนะบริษัทมีไซขนส่งเนาะโปรโมทให้เพิ่นเลย อยู่มุกดาหารเด้นี่402นี่เด้ฝากมานะ
โอซูเมอร์เนี่ย อ๋อเขาลงไทย
บริษัท
ลงไทยแล้วก็จะเข้ามา
ก็ฝากมาจากเกาหลี ฝากมาจากเกาหลีแล้วก็นี่ส่งมานี่ บริษัทมีไซขนส่ง402 426/13 หมู่ 3 ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร 49000 โทร 064 570 1434
ที่สำคัญก็คือเขียนบอกว่า
ที่สำคัญ
ส่งต่อบ่าวหมีถึงแน่นอนเอา
อ้าวแน่นอนเหรอขอดูใกล้
ที่สำคัญ นี่เด้นี่พี่น้องที่อยู่นะ นี่แหละ
อ๋อ
ที่อยู่นี่ ตามนี่
นึกว่า
แล้วก็ที่สำคัญก็เขียนว่าส่งต่อ
ส่งมาไทยแล้วก็ส่งเขาลาวอีกรอบนึง
บอยนี่เด้ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของเฮา นี่เบอร์โทรก็แจกเบอร์ไปเลยพี่น้องจ๋า
อันนี้เป็นบริษัทขนส่ง
020 020 989 17487แต่ส่วนมากนะส่งต่อบ่าวหมีแต่เอาเบอร์โทรกู
อ้าว
พนักงานมีโทรข่าวเบอร์กู
ยา
บ้างแน่ บ้างขอสแกะเฮ้ยว่าไรยายห่างพี่น้อง
โอ้ยสิปะตรงนี้ก่อน
เอาอย่าแย่งกันค่ะมีมีดอันเดียวเอา
อ่ะ จีบเลยเฮ้ยบอเจ้าจีบแล้วรถ
บอ
ไอ้ยระวังหน่อยได้
พี่น้องก็เป็นครั้งแรกของฝากจากเกาหลีพี่น้องเอ้ยกะ
ระวังหน่อยนะคะจะปีนระวังด้วย
เฮาบ่อยากออกอาการที่จริงเฮาตื่นเต้นอยู่เฮาบ่อยากออกอาการเก็บไว้ดีกว่า
เกาหลีนี่เป็นอย่างของฝาก ใครเรามาจากพัทยายังเข้าใจอยู่เป็นอาหาร
แทนแทนแทน
นั่นแหละ
ทะเล
ส่วนมากนะสิล่ะของฝากจาก
เฮ้ย
ไทยอย่างเดียวเนาะพี่น้อง
อันนี้มีแต่ของเกาหลีนะจะบอกให้
อันนี้มีแต่ของเกาหลีได้
หา พี่น้องรอลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ
เริ่มชิ้นแรกเลยดีกว่าสาครสำหรับ
นี่คือ
อะไรคะ
แม่ครัวทำอาหาร
โอ้ยไม่เอาดีกว่า
<laughs> รับไปเมืองนั่นแหละสมควรที่สุด
อ้า ย
เอาดีใจได้ถึงได้ เนาะเพราะว่ามันหายากอยู่ในถุงมือนี่
ถุงมือหยิบอาหาร
เวลาเฮามักเนื้อมักหยังอะนะ
ถุงมือหยิบอาหาร
แม่
เฮามักเฮากับ
เอ้ยเจ้าแกะออกมาดูเฮ้ย รีวิวซะก่อน
แกะออกมาหนึ่งรีวิว
อ๋อนี่เป็นถุงอย่างงี้
งามแม่นบ่
เป็นถุงมือนี่แบบใส่แล้วละถิ่ม
อ๋อย
ถุงใส่
ถุงใส่แบบเฮาใส่เฮ็ด
ถุงใส่ใส่แล้วทิ้งค่ะ
เวลาขวดอาหารน่ะนะใส่แล้วแล้วก็ทิ้ง
ร้านสาวนะงงที่แบบว่า
อะไรยังไง
งงแล้วอะไรคือเกาหลีว่าซั่นบ่จ๊ะบ่เคยได้
มันใส่ได้
มันอยากกินหมักแตงค่ะ
ลองเฮ็ดได้นะน้อย
คือเฮ็ดหน้าแนวนั้นหนู นี่มาแล้วค่ะ
นี่ไงขน
อ้าย
ม
ขอบคุณค่ะ
คุณพี
ขอบคุณค่
่ขอบคุณป้านะแม่
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะป้า
ป้านะมะ
คุณค่ะป้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณยายๆค่ะ
โอ้เสีย
โอเคค่ะ
ค่อยพ่อของมากแล้วมิน
อ๋อเสียงตอแหลมากเลย
เอ้ยเป็นพิซซ่า
เสียงตอแหลมากเลยอะ
มาลุ้นกันดีกว่าพี่น้อง
ว้าว
ว่ามันสิมีแป้งนัวบ่ <laughs> ปกตินะ
มึงพี่หน่อย
กลับกล่องของฝากมาแต่ละที่นี่แป้งนัวบ่เคยขาดนะ อิหยังอันนี้เฮ้ย
อะไรคะนั่นน่ะ
อันนี้จะเป็นมาม่าเกาหลีเกาหลี โมเมนเพชรแล้ววะ
โอ๊ยเพิ่งจะเคยได้กินของเกาหลีนะคะเนี่ย อ้าว
อุ๊ยรสปลาหมึก
มันสิได้ตกปากคะอยู่บ่ <laughs>
อิหยังมันคือบ่ปากนำเฮาอันนี้บ่
เฮ้ยยา
หึ
อ่านบ่ได้เลยจากรสอีหยัง
ไอชิมเนาะ
อันนี้จะเป็นรสอีหยังก็
อ่านภาษาเกาหลีไหมน้อย
บ่ฮู้พี่น้องภาษาเกาหลี
นี่อันนี้น่าจะเป็นรสเผ็ดนะ เห็นจากในรูปน่าจะเผ็ดจี๊ดจ๊าดแบบต้มยำ เนี่ย แม่นบอก พูดตรงๆไม่ค่อยได้
นี่ของหมักหนูนั่นน่ะ
ขนม
ขนมนั่นแหละ
อันนี้ก็ขนมพี่น้อง
อ่านบ่เป็นค่ะพี่น้องคะ
อันนี้เป็นป๊อปคอร์นอะแม่นบอก <laughs> อ๋อมาม่าเนี่ย
มีอะไรเยอะแยะมากเลยโอ้ชิ้นที่ 2ชิ้นที่ 3ตัวใดชิ้นที่4ที่5คะ
อันนี้ก็ขนม พี่น้องมาทั้งที่เฮา รีวิวขนาดนี้เราก็ต้องชิมเบิ่งเลยเนาะ
อ้าห่อใหญ่ม
เนาะจะสิได้รู้เนาะ
พอเห็นแล้วอันนี้น่าจะเป็น
าก ช้อน
เครื่องสำอาง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ช้อนเอื้อย
อ๋อโฟมล้างหน้า
<laughs> ช้อนหนูนะคะนั่นน่ะช้อนหนูนะคะ
กินมันก็เด้อ มาเด้อขวัญเอ๋ยหากสิได้กินขนมเกาหลีครั้งแรกในชีวิต
มิน ทำไมค่อยเห็นแต่มาม่า
จักดื้อ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ทุกคน
<chuckles>
ดูตาฉันสิ
อ้ายอร่อยมาก
นี่ไงสลายมิน อันนี้สลายเกาหลี
หอมเด้พี่น้องเอ๊ยหอมขนมเด้
ครับ
ขออนุญาตแกะนะท่านผู้ชม
น้องจอยมาก
อะไรคะนั่นน่ะ
อันโมเมนต์สลายห่อข้าวบอก
อืม อันนี้น่ะสิแซ่บอยู่ทุกคน
กินหรือว่าเขาเจ้าให้ห่อข้าวอะไร
มาม่า
โอ้ย
มันเป็นของอันนี้ไม่ใช่นะ
สลัดแบบปิ้งหรือเปล่า
ห่อแบบชูชิอ่ะ
สำบายดีพี่น้องโอ้ย
จ้อยมาแต่ไส
พัฒนาละไม้ค่าแนวของผัวเธอเด้อ
ผัวมีของมาแหละมาโลดนะเนาะเธอน่ะเนาะ
ของครัวเธอสั่งดู
เดี๋ยวอะเต็มปากเต็มคำ
ของผัวซะเอื้อย ของค่ะ
อ้ายอีจ้อยเธอมาขายฉันทำไมเนี่ย
อันนี้จะเป็นโฟมล้างหน้าใช่ไหมพี่
อันนี้คืออะไรที่ในห่อนี่
อันนี้คืออะไรอะ
เป็นสร้อยหรือแหวนเอา
โฟมล้างหน้าใส่เนี่ยนะ
หรือเป็นโทรศัพท์
โอ้ยฮ้อนได้
ยังนี่เฮ้ยสาหร่ายบ่เอาออกไปพูดดู
สลายเป็นมันอาจจะแบบเป็นแผ่นใหญ่มันอาจจะห่อเขา
ไม่รู้พี่จะซื้ออะไรวะสัน
เฮ้ย
อืม
เนี่ย
รสไก่ทอดอะไรอ่ะ
แทน
อะไรอะ
ทองคำ
มันคือน่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือเปล่า
มันคือ อะไรอะ คืออะไรอะ
ขนม
น่าเออจริงด้วย
ว้ายของเกาหลีเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ
อ่านบอกบัดนี้จักเป็นโฟมหรือเป็นครีม
เดี๋ยวจังสิถามคุณพี่เพิ่นเบิ่ง
น่าจะเป็นครีม
ครีมทาผิวเหรอคะ
นี่ไง
อันนี้ก็สาหร่าย
ดูครีมทาผิว
อ่า สาหร่ายนี่แบบห่อหรือว่าแบบกินเลยคะ
น่าจะห่อนะเป็นแผ่น
อันนี้คืออะไรอะคุณอาวสีเขียวนั่นน่ะ
โฟม วางหน้า
คอลลาเจน
คอลลาเจนนะมันกินนี่
โอ้ย <chuckles>
มันเป็นโฟม
เป็นตาแซ่บอะไรพี่น้อง
โดย
โทรศัพท์มันกำลังเสียง
อันนี้น่าจะเผ็ด
จากเกาหลีครั้งแรกพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ฮู้ว่า
อันนี้ก็จะเป็นมาม่ารสจืด
เดี๋ยวสิถามคุณพี่เพิ่นเบิ่ง เออน่าสิรสธรรมดาเนาะ
โอ้โฮ
อันนี้คือรสหยัง
มีกี่รสคะเนี่ยเยอะมาก 5-6 รสเลย
นี่ อะไรนี่
อุ้ย
ชิ้นสุดท้ายเอาออกไปก่อนกล่องนี่
อ้าย อะไรคืออะไรอะ
เอากล่องออกไปเฮ้ย
แม็กซ์แม็กเหรออะไรอะ ปูนเทกรองค่ะพี่น้องค่ะ ชิ้นสุดท้ายคืออะไรคะเนี่ย
มันเป็นเครื่องดื่ม
เครื่องชงเหรอแบบน้ำชาชงเหรอ
เป็น อะไรคอลลา
แม็กซิม
แบบชงเหรอ ชงน้ำร้อนบ่
เป็นพวกน้ำขิงน้ำเอียงบอกหรือว่าเป็นพวก
น่าจะนะ
คอลลาเจน
แบบเป็นพวกแบบ
ไม่ใช่คอลลาเจน
อันแช่อันบำรุงร่างกายหั้นนะแบบคล้ายๆคือชา
บ่ฮู้สิถามคุณพี่เพิ่นอีกทีหนึ่ง
ต้องดูข้างในก่อนแล้วค่อยดู
ในใส่สาหร่ายเนี่ยเฮ้ยสะคอนที่เจ้าแกะนะ
มันห่อหรือเปล่านะมันจะห่อเขาหรือเปล่ามันเป็นแผ่นใหญ่นะนี่นะมันก็ ห่อแบบเอาสู้อะไร มันบ่แม่นว่าแกะกินมันเป็นซองใหญ่ไง
เออให้กินยังเลย
ซองแผ่นใหญ่แผ่นเต็มเลย
เขากินกันยังไงอ่ะ
มันบ่มีรสชาติหรอก
กินอะไรก็สั่งฮะบ่เคยฮู้ฮะก็ต้อง รีวิวเองแบบ
สำหรับที่ใส่ห่อ
อ๋อ บ่ห่อดอกเฮ้ย
นี่
มันบ่มีแนวให้ห่อก็คือสิกินเลยหั้นแหละเบิ่งทรง
ลองดูค่ะ เห็นค่ะ
นี่แหละคือเทาบ้านเรานั่นแหละที่เข้าไปทำน่ะ
สาหร่ายค่ะ
มันก็หอม
อืมกินแบบนี้แหละค่ะ
ลืมหน่อยงง
มาเด้อควันเอ๋ย
กินได้ไหมอีกหน่อย
คุณอาวกินคักๆแผ่นใหญ่มากค่ะ
ข้าว มันหอมนะ หอมกรอบแล้วก็มัน ออก
ฮัลโหลปลาหมึกพี่น้อง
รสชาติ
กินเหรอ
อืมแซ่บ
ขอบคุณมากๆค่ะ แซ่บไหมคะ อร่อยไหม
อันนี้อ๋อบ่แม่น
โนมิ
โอ้ยสิ
เขา
นี่
เป็น
ทอดแล้ว
เป็นจั่งใด
เดือนผู้บ่นี่นะ คิดว่านะ
อืม
ใช้เวลานานอยู่นะ
แซ่บได้เมนกินเยอะ มันหอมมัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ <chuckles> คุณอากินอะไรเนี่ย
กินหญ้า
ร้อยเมื่อเลย
อืมอืม
เอ้าอย่าบอกมันร้อยขึ้นเมื่อนะอีจอย
อืม
บ่ดอกติ อิหยังพู้น จะเมือได้ไง ของเต็มหน้าอยู่
เนี่ยสองถึง
กินลูก
ไม่รู้ บ่เมือง่ายดอกนะ
แต่ว่ามันกลับไปตู้เย็นมันเห็นเลยนี่เนาะ
ก็จะมีคนอันเดี๋ยวก็สิมีคนคอมเมนต์ว่าแบ่งให้คนนั้นทีแบ่งให้คนนี้ที ฝากมานะเดี๋ยวจะแบ่งให้ <laughs> เว้าเล่นพี่น้องเว้าเล่น แบ่งอยู่แบ่งอยู่ แบ่งครับบ่แบ่งตอนนี้ดอก
หลังไมค์ค่ะ
อืม แบ่งล้างไม้
หอมอร่อย
เนาะแซ่บเนาะ
เฮ้ยมึงไม่ไพ่ก่อนหน่อไม้นะ
หอม
นี่
หนูขอชิมได้ไหมอะ <chuckles>
หอมมัน หลายเพ
มึงเอามาใหายไพ่
แต่ว่าซองหนึ่งหลายแผ่น
อืม
มาหาในเรื่องเลยนะ
กินหมด
ที่ไม่ใช่ป่ะนี่
เมื่อฮักกันนั่งก่อน
อย่าพามานี่ก่อน โอ้ย
อีจอยกูมีเรื่องสิว่ากับมึง
สลาย
เอาหน่อไม้ไม่ไพ่เลยบ่
กูสิพามึงไปสวรรค์มึงสิไปอยู่
สบาย
ไปเที่ยวสวรรค์เข้าใจอยู่
ไปนอนจะคืนหนึ่ง
เอานางงงโมจักสวรรค์
ไปหาหลอกกินผู้ชายในเมือง
เบิ่งสีหน้านาง
เออ ปนานพ้น
เออ
ห้ามใส่สุดนี้นะจะบอกให้ถ้าใส่สุดนี้นะบ่ไปนำนะ
มึงอย่ามาขิด มึงอย่ามาทำท่าหน้าเสลอจอย
ฉันก่อนอื่นฉันต้องถามเธอว่าชุดฉันเธอซักให้หรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอามาเลย
มึงสักแล้ว
ค่ะ
เออสักเตรียมใส่
พี่น้องจ๋าบางคนจะสงสัยเนาะอันชุดที่นางใส่
มึงมาต้องมาทำท่างงเลยมึงก็มาต้องมาแอปอีก
คือชุดของสาวเอื้อยนะคะ พี่น้องจ๋า
ไปไปไปค่ะค่ะไปนอน
ชุดของสาวเอื้อยนั่นเองค่ะ
FC มึงน่ะก็ไม่ธรรมดานะจะมาดราม่าเรื่องอีจอยก็ ตอนที่
คือบ่ด่าหัวรถ
ตอนอีพรป่วยดี ว่ามาเข่าขางอีจอยว่าทำไมต้องไปเฝ้าด้วยคนเยอะแยะนู่นนี่นั่นแม่ก็อยู่คนเดียวน่าสงสารบัดพ่อบุญเงิน
อ้าว
ว้ายอ้าวกุชชี่กุชชี่นั่น
ฮีเนี่ยมันไปนอนคุณ
พี่น้องจ้าฮักกับเป็นลาแล้วค่ะจบ
<laughs> กันนั่นแหละ FC มึงนะมัน
และด่านะอืม
อันนี้รอ
มึงจะกินสลาย
ค่ะ
โหดโพ
แล้วฮะ
หนูอยากลองดูค่ะ
บัดตอนที่มันไปอยู่เพื่อนหินนะ 3 มื้อ 4 คืน เห็นสิว่ายังจะคำ
อืม
คือบ่เห็นว่าสาวจอยไปไหนทำไมจังสั่นจังสี่คือบ่เห็นว่า
อะไรผมมันควงเนาะ
เอา
ขอโทษนะพี่น้อง
<chuckles> ขอบพระคุณมากๆค่ะ
มันขวาง
ที่ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของฝาก
ขอบคุณนะแม่เมน
ขอบคุณเลยร้อย
ขนมค่อยนะ
มาเปิดงาน
โน
เฮิงจะสิ
เลยเฮ้ย
ขอบคุณสิคะ
แบ่ง
น้องๆก็ไม่มีอะไรตอบแทนครับ
อยากคือคุกกี้
มีแต่คำขอบคุณครับผม
ขอบคุณสำหรับของฝากจากเกาหลีว่าจะเป็นมาม่าแล้วก็ขนม
ไปจ้า
เครื่องสำอาง
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
แซ่บสลายเนาะ
มันแสบได้หอม
ขนมกันแซ่บนะ ตอนนี้ยังไม่ทันซิม กูซิมตัวเดียววะเออตัว
อ้าว
อ๋อมันเป็นเค้กนี่โมเมนต์เป็นคุกกี้คล้ายๆคือคุกกี้นะ
พี่
นี่คุกกี้
อันจะจ่อยกันเนาะ
นี่ใจหนูกินหน่อย
คุกกี้ใช่ไหม
อันจะจ่อยกินนะ
ฮอตฮอตแห้งเรา
อันนี้
กิน
โอเ
ขนมไก่ทอดคือจะแมน
อยูมิน
ค
ใช่
ชิมดูนะ
รีวิวกินมันเบอร์สุอานนี่แหละ
นอนให้ยอง
ทำไมมันเขียนว่าป๊อป
อืม
แซ่บบ่
โอ้ยนึกว่าขาไก่
ว่าแซ่บบ่พี่
คืออะไรคะคุณอาว
<laughs> ขาไก่คักแน่
อืม
คืออะไรคะ
ไปนั่งกินขนม
เอาทางชัดดีกว่า
คุกกี้อันนี้อร่อย นี่
ของจากประเทศเกาหลีเพิ่งจะ
เคยกินครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะเนี่ยอื้อฮือ
คุกกี้แต่ว่ามันกรอบนอกนุ่มในนะ
เอาแม่ขอตัวนี้
มันนุ่มข้างหน้า
ต้องเชื่อ
ตัวนี้ ฮะ
อืม
ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณเบิร์ดทุกคนอะไรที่คอย
ขอบพระคุณค่ะ
support มาตลอด ขอบคุณทุกท่านที่รักบ้านสีเขียวครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไว้จะเจอกันใหม่ขอบพระคุณหลายๆครับคุณพี่คนสวยที่ฝาก ของมาให้
ตอนนี้
ประทับใจแต่ว่า
ไม่รอเลยนะ
บ่ฮู้
เข้าห้อง
บ่ฮู้ 3อย่าง
3 4อย่าง
ตัวนี้นี่แล้วก็ตัวนี้แล้วก็นี่กล่อง
เฮ้ยอยากทำเถอะ
เป็นเครื่องสำอางแต่ว่าเป็นโฟมแล้วก็ครีม
ลองที่หามาก่อนลองสิ ใส่ได้ไหน
ค่ะ
เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สบายด
สวัสดีค่ะ
ี ครีมมันจะจอยนี่